ครั้งหนึ่ง นานแสนนานไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ได้มีครอบครัวอันหนึ่ง ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เป็นชีวิตที่สงบสุขมากๆ จนกระทั่ง มีบางสิ่งบางอย่างกำลังมุ่งตรงมาทางด้านบนของพวกเขา ก็คือโรบอท พวกมันมาที่นี่ มีแผนที่จะยึดครองโลก เพื่อให้เป็นของพวกมันทั้งหมด เหล่าโรบอทนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่อย่าเพิ่งพูดถึงกันเลย โรบอทพวกนี้ได้กระโจนลงมาด้วยความรวดเร็ว ด้านหลังมีเจ็ตแพ็คเพื่อความสะดวกสบายในการลงแต่มันก็ไม่เปิดเลย พวกมันได้ลงมาแล้ว คนเป็นพ่อนั้นก็ได้หันไปดูอย่างแรกๆคู่กับพวกมัน เผ่าพันธุ์แรก เจ็ตแพ็คโรบอท ลักษณะเด่นของเจ็ตแพ็คโรบอทนั่นก็คือ ตานั้นจะใส่แว่นไว้ จะมีผ้าปิดปากสีดำ และสังเกตได้ดีที่สุดก็คือเจ็ตแพ็คด้านหลังที่เอาไว้พุ่งตัว อย่างนั่นเองครับ ไม่ต้องสงสัยแน่นอน เจ้าเจ็ตแพ็คตัวนั้นจะทำอะไร คุณเปิดไอพ่นเหรอ คุณ ระวังนะนั่น มันคือตัวอะไร เป็นมิตรหรือไม่ ไม่ไหวแล้วนะลูกหนีก่อน ไปครับแม่ เราคือโรบอท